นี้นะครับ Nomad Trader นะครับ คนสั่งกราฟ <laughs> นะครับ สโลแกนใหม่ของเรานะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในวันศุกร์ที่ สิบหก นะครับ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้เราก็จะแบ่งปันวิธีการเข้าออเดอร์เหมือนเคยนะครับผม อ่ะ เรามาดูกันนะครับ โอเค มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างนะ ขอดูซิครับ ก็ประมาณ ห้าหก ตัวนะ ยู เจ เปิดหรือยัง เปิด ยู เจ นะครับ แล้วก็ A เปิดแล้ว ยู จี เปิดแล้ว G จี เจ ยังนะ จี เจ ยัง ยู เจ ยู เจ ไปแล้ว จี เอส จี เอส ยังนะ จี เอส ยัง แล้วก็ ยู เอส พอมันอยู่ตรงกลางแล้วไม่อยากเล่นเลยนะ ตรงกลางนี้ <coughs> อ่ะ อันนี้ อันนี้แหละ อันนี้แหละนะ ผมว่า อันนี้ดูจะเข้าท่าเข้าทางมากที่สุดละนะครับ อืม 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 เยี่ยมเลยนะ อันนี้เยี่ยม นี่สวยแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่อยากให้ขึ้นนะ ไต่ได้ แต่อย่าเพิ่งทะลุ อ่า เนี่ย มันทะลุไปนะ ไหม อืม ค่อนข้างแข็งแรงกับแนวตรงนี้นะ ผมว่าไม่น่าจะทะลุแล้วล่ะ อันนี้เขาจะขึ้นละ เห็นนะ อ่ะ เขาจะขึ้นละ อืม ทะลุมาละ อยากให้เขาลงมาตรงกลางแนวอีกสักรอบผมคิดว่าเขาจะขึ้นนะ อืม <coughs> ผมคิดว่าเขาจะขึ้น เพราะว่า แท่งนี้มันทะลุไปแล้วนะครับ แล้วเขาลงมาต่ำอยู่ ผมคิดว่าเขาลงมาต่ำอยู่ ผมคิดว่าเขาต้องขึ้นไปต่อ แล้วตรงนี้ก็มีแรงขาย เอ้ย แรงซื้อ พอสมควรอยู่นะ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปต่อนะครับ อืมแล้วเมื่อกี้ผมเอาเข้าเนี่ยไม่ได้แบบที่ เอส เอ็ม เอ ด้วยนะ ทะลุลงมาเกือบถึงแนวข้างล่างเลยนะครับ เขาลงมาพอดีนะ เขาลงมารับพอดีนะครับ แบบเนี้ยน่าจะ น่าจะวินนะ อันนี้เข้าเงื่อนไขทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือทะลุ เอส เอ็ม เอ ห้า ทะลุ เอส เอ็ม เอ ห้า ปึ้งนะครับ confirm แล้วว่าขึ้นชัวร์แล้วเขาก็ลงมา แล้วเราก็หาจังหวะเข้าครับ โชคดีที่เขาลงมาแรงมากเหมือนกันนะ ผมได้ตรงปลายเกือบจะปลายไส้ตรงนี้เลย ปลายไส้อยู่ตรงนี้นะ เกือบถึงขอบล่างเลยนะ ก็เลย win ไปนะครับไม้นี้ โอเคนะครับ ชนะไปหนึ่งไม้นะครับ take time อยู่นะ ไม้นี้นะครับนะครับ วิธีการเทรดที่ขอบล่างนะครับ มีแท่ง confirm นะครับที่ เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วก็รอเขาลงมานะครับ Rejection แล้วก็เข้า Order สวนขึ้นไปเลยนะครับ <coughs> ลงปุ๊บเรากดสวนก็เด้งขึ้นเลยนะโอเค ไม้นี้สวยนะ อ่ะ อันนี้อีกละ มา มา อันนี้มานะ ผมว่าอันนี้มานะ อันนี้มี เอส เอ็ม เอ ห้า อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีปลายไส้ทะลุไปละ มีแนวตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแท่งเนี้ย <coughs> ถ้าให้สวยแท่งเนี้ยควรจะปิดเขียวอ่าอ่าอ่าทะลุไปแล้วเห็นไหมโอ้ยลงขึ้นไปแรงเลยเสียดายมากเลย เขาจะลงไหม ลงมารับไหม ถ้าลงมารับผมต้องโซนนี้เลยนะ ถ้ามารับเนี่ย ลงมาไหมล่ะ ลงมาผมก็กดอ่ะ ก็อยากให้ลงมานะ ลงมาสิ ลงมาอีก ลงมา เออ อันแหละ โอ้โห <laughs> ไหวไหม โอ้ไม่นึกว่าจะแรงขนาดนี้ <laughs> โอ้โห สบายละ <coughs> อือหืออืมลงมาแรงมากนะ อันนี้ ไม่น่าจะขึ้นทัน อืม ไม่น่าจะขึ้นทัน ไม่เป็นไรนะ ไม้นี้ไม่เป็นไร ไม้นี้ผิดพลาดตรงไหน มี เอส เอ ห้า ตรงนี้นะครับ เขาขึ้นไปสูงมาก เห็นไหม เขาขึ้นไปสูงมากแล้วตรงเนี้ย แท่งเนี้ยมันเหมือนจะผ่าน เอส เอ ห้า ไปด้วย ผมมองเหมือนจะเหมือนจะผ่านแล้วนะครับ มีปลายทะลุขึ้นไปแล้ว <coughs> ก็คิดว่าเขาว่าจะไปต่อ พอเขาถึงตรงนี้เขาลงมาผมก็กดขึ้น ปรากฏเขาลงยาวนะ เสียดาย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อันนี้ก็น่าสนใจครับ อันนี้น่าสนใจมากเหมือนกัน มีแนวตรงนี้ ถ้าแนวมันดูยากก็ให้ดูหนึ่งนาทีแทน เนี่ยจริงๆมีแนวตรงนี้แทนนะครับ นะ อืม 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 ขึ้นไปละ <coughs> ปัญหาคือมีแรงนะ มีแรงนะครับ มีแรงเทนะ ดีไม่ดีจะลงต่อนะนี่ ครับ เห็นไหม เห็นไหม มาเห็นไหม ไม่น่าเล่น อันนี้ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ อันเนี้ยน่าเล่น อืม คิดว่าเขาน่าจะขึ้นไปนะ อืม น่าจะขึ้นไป อืม เยี่ยม อืม <coughs> อันนี้ยัง ยังไม่ได้ตีแนวนะ แต่ว่าต้องรีบเข้าไปก่อน นะครับ โอเค สวยนะครับ ก็คืออันนี้คืออะไรนะครับ เงื่อนไขเดิมเลยนะครับ ก็คือแนวมันอยู่ตรงนี้ มี <coughs> แนวอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ปลายตรงนี้นะครับ แล้วแท่งที่ผมเข้าคือแท่งนี้ แล้วเผอิญมันมีแท่งก่อนหน้าเนี่ย เห็นไหม ปิดเหนือ เอส เอ็ม เอ คือเส้นนี้ เขาปิดตรงนี้ครับ แล้วเผอิญตอนผมเปิดมาดูคู่นี้ เขาอยู่ตรงนี้พอดีเลย แล้วก็มีไส้ยาวอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วเขาก็เหมือนเตรียมจะมาโดน เอส เอ็ม เอ ห้า ตรงนี้ <coughs> นะครับ ผมก็เลยพอมาแตะตรงนี้ผมก็เลย พอเขาลงมาแตะตรงนี้ผมก็เลยกด เอส เอ็ม เอ ห้า ขึ้น เพราะว่าผมเชื่อว่ามันจะมีแรงขึ้นไป เพราะมันมีแท่งเนี่ย confirm ว่ามันจะขึ้นอยู่แล้วนะครับ นะพอมาเข้านี่ปุ๊บ อันนี้ก็ขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ชนะไปอีกหนึ่งไม้นะครับ สองหนึ่งแล้วนะ โอเคนะครับ ลุยกันต่อนะ อันนี้น่าไหม อันนี้ไม่น่านะ เห็นไหม น่ากลัวนะ กราฟอย่างนี้น่ากลัว ไม่เข้า <coughs> นี่ก็ลงแรงเชียว นี่พักไว้ก่อน อันนี้น่าสนใจไหมน่าสนใจนะ เพราะอันนี้ปิดละ ขอตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ขอตรง เอส เอ็ม เอ ถ้าขึ้นถึง เอส เอ็ม เอ ผมจะกด อ่า ไม่ขึ้นนะ เสียดายเหมือนกันนะ อันนี้เหมือนจะลง เหมือนจะลงหรือเหมือนจะขึ้น เนี่ยทะลุมาเรียบร้อย อืม <coughs> ผมคิดว่าลงนะ แต่ว่าผมจะเข้าในแท่งถัดไป แต่แท่งถัดไปต้องแตะแนวตรงนี้ หรือไม่ก็ เอส เอ็ม เอ ห้า อ่า โอเค เห็นไหมผมขอที่ เอส เอ็ม เอ เลยแล้วกัน ผมขอตรงนี้ ผมอยากให้เขาขึ้นไปถึงตรงนี้ มา คนสั่งกราฟนะครับ มา ขอตรงนี้เลย ถ้าตรงนี้จะกด ถึงไหม ถึงไหม ขึ้นไป ขึ้นไปอีกที ขึ้นไปอีก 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 กดไปละ อืม อ่ะ ลงไป ลงไป เยี่ยม นะครับ อืม นั่นแหละ ถูกต้อง เห็นไหมครับ อืม ถูกต้องมากๆ อืม อย่าขึ้นแรงนะครับ ต้องลงอย่างเดียวนะลูก โอเค ทำไมเขาถึงมาติดตรงนี้ เห็นไหม เพราะว่ามีแนวตรงนี้เต็มเลย อืม อืม ครับ แต่เราก็ภาวนาไม่ให้เขาขึ้นเด้งขึ้นเร็วนะ ให้เขาลงไปจะดีกว่า อ้าว นั่นไง เห็นไหม เห็นไหม จะลงทันไหม ขอให้เขาลงไปก่อน ขอให้เขาลง ดิบ โอ้โห เสมอนะ นิดเดียวเห็นไหมครับ ยังดีนะที่เสมอนะ โอ้โห เกือบนะครับเนี่ย เกือบ เกือบมากๆนะ เนี่ยแล้วเข้าตรง เอส เอ็ม เอ พอดีเลย เนี่ยเข้าตรงนี้ อืม มันเขาไม่ยอมนะ เสียดายนะ อันนี้เข้าเกือบเกือบชนะนะ เสมอ ลงมานะ เราเข้า มีแข้ง confirm ว่าลง แล้วเราเข้าตรงนี้ ลง แต่ว่าเขามีแรงสวน เพราะอะไร เพราะมันมีแนวตรงนี้เต็มเลยเห็นไหมเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ลุยกันต่อ อืม ก็เทรดเนี่ยมันก็จะสนุกตอนเราวิเคราะห์นี่แหละฮะ เรามีเราวิเคราะห์แล้วเรามองนะครับ วิเคราะห์แล้วก็มองว่ามันจะวิ่งไปทางไหนนะ อย่างอันนี้ติดขอบแดงแล้ว ติดขอบบนแล้วนะ แล้วจะลงด้วย <coughs> มีแนวเต็มเลยเนี่ย เห็นไหม ถ้าใจร้อนก็เข้าก็ได้ตรงนี้นะครับอยากจะเข้าก็เข้าได้ แต่ผมยังผมขอให้เขาผ่าน SMA ห้า ก่อนผมถึงอยากจะเข้า แต่ก็มีแรงนะแรงเทขายตรงนี้ เยอะเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็มีสิทธิ์ที่จะลงวูบลงมาถึงตรงนี้เลย นะ แต่ <coughs> ผมไม่เสี่ยงนะ ผมไม่เสี่ยง เพราะอย่างเงี้ยมันมีมันเขาก็มีโอกาสจะขึ้นอยู่เหมือนกัน อ่ะเนี่ย เห็นนะ แท่งนี้ ควรจะเป็นยังไง แท่งนี้ <coughs> มันขึ้นต่อเห็นไหมเขาหลอกเราเขาหลอกเรา แท่งนี้น่าจะลงแล้ว ประเด็นคือมันไม่เข้าเงื่อนไขเราไงไหมมันลงมาแล้ว เราต้องรอแท่งนี้ให้ปิดใต้ SMA ห้า เห็นไหมเนี่ยถ้าเข้านี้เราเสียละนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมเขาไม่เขาไม่ confirm เขาเลยไปต่อไม่ว่ากันนะ อันนี้อันนี้น่าสนใจนะลงมาแรงแล้วติดขอบแดงติดขอบล่างแล้วนะ มีแนวไหมตรงนี้มีแนวนะมีแนวตรงนี้เห็นไหม อืม calibrate แนวสักนิดเนี่ยเอา calibrate แนวตรงนี้นะครับ ติดขอบแล้วนะ เพราะฉะนั้นเขาจะทำอะไรเขากำลังจะกลับตัว แท่งนี้ถ้าจะให้สวย อืมต้องอยู่ข้างล่างก่อนต้อง ไล่เก็บ volume ตรงนี้ก่อน ไม่ควรทะลุ SMA ห้า นะ อืม ไม่ควร อ่ะเห็นไหม <laughs> ไม่ควรแต่เขาทะลุนะ เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะไปเลยนะ นะ แต่เราเสี่ยงไงเห็นไหมเขาอาจจะถูกกดลงมาเนี่ยแบบ มิดตรงนี้เลย ถ้าเข้าต้องเข้าเขาต้องลงมาถึงตรงเนี้ย <coughs> ถึงจะเข้า ถึงข้างล่างเนี่ยถึงจะเข้า ลงไหมล่ะ ลงไหม คุณจะลงไหมถ้าพุ่งลงคนผมก็กด อืม อ่าอ่าไม่ลงใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวงี้เขาลงต่อนะผมว่านะ <coughs> อืม แล้วมันมีแนวตรงนี้ด้วยนะเนี่ยนะ อ่าเขาทะลุแนวตรงนี้ไปละ อ่าไม่ว่าแสดงว่าเขาขึ้นละเขาขึ้นยาวแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเขาลงมาถึงตรงนี้ ตรงแนวนี้อีกรอบอ่ะผมจะกด อ่าแท่งนี้แหละ นะ ถ้าเขาลงมาถึงแนวตรงเนี้ย หรือ SMA ห้า ถ้าสวยๆก็ SMA ห้า เนี่ยแท่งนี้แหละ ผมขอที่ SMA ห้า ได้ไหม ผมขอตรงเนี้ย อ่ะคนสั่งกราฟมาลงมา ลงมาอีก ลงมาอีก ลงมา Nomad Trader คนสั่งกราฟลงมาตรงนี้เลย SMA ห้า ตรงนี้ ลงมาครับ ลงมาสิลงมาลงมาลงมาก่อน come on ลงมาหน่อยนะ ลงมาเร็ว วืบ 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 ทันไหม ทันไหม ไม่ทันนะ แสดงว่าเขาจะขึ้นละ <coughs> อันถัดไปนะผมไม่ ผมไม่อยากเข้าละ เพราะกลัว ผมกลัวเขาจะลง อ่ะ เราไม่เล่นนะ เราไม่มั่นใจ เราไม่เล่น อ่ะ อันนี้น่าสนใจ อ่ะ อันนี้สวย อันนี้สวยมาก ใช่ไหม อ่ะ no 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 อ่ะ เห็นไหม ขอบล่างอยู่นี่ อันนี้ขอบกลาง อันตรายนะครับ ไม่เล่นนะ ถึงแม้อยากจะขึ้นก็ตาม แต่ไม่ตรงเงื่อนไขเราไม่เข้านะครับ ผมขอเขาต้องเข้าตรงนี้นะ เดี๋ยวไม่ดีเขาลงต่อแล้วเนี่ย วืบ อ่ะ โอเค อีกสักหนึ่งออเดอร์นะ อ่า อันนี้ อันนี้น่าสนใจ อันนี้เขาต้องลงมาถึงแตะตรงนี้ เขาต้องลงมาแตะตรง เอส เอ็ม เอ ห้า ให้ผม นั่นแหละ อืม เห็นไหม แล้วก็ต้องขึ้นไป อ่า นั่นแหละ นะครับ ไม่ควรจะลงนะ เขาต้องขึ้นไปนะ อืม ผมไม่อยากให้เขาลง ผมอยากให้เขาขึ้นมากกว่า นะ อืม นะครับ อยากให้เขาขึ้น เออ อะไร ขึ้นไป ขึ้นไปอีกเลยนะ อ่า แต่ชนแนวตรงนี้นะ เห็นไหม แต่ชนแนวตรงนี้นะ ถ้าทะลุแนวนี้ก็ยาวแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง วินไหม วินไหม วินนะครับ โอเค สวย อ่า นะครับ ชนะไปนะครับ อีกหนึ่งไม้นะครับผม อ่า นะครับ อีกหนึ่งไม้นะครับ อืม อ่า เราชนะ เราชนะไปกี่ไม้แล้วครับเนี่ย สามไม้ ใช่ไหม เราชนะสามใช่ไหมครับ เราชนะสาม วันนี้เราเทรดไป วินสามไม้นะ แพ้ไปหนึ่ง เสมอหนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค นะครับ ก็มีแพ้บ้างนะ แต่ส่วนใหญ่ก็วินแล้วนะครับ อของผมเนี่ยตอนนี้วันนี้นะเทรดไปห้าไม้นะ ผมว่าผมจะพอละ ครับ เทรดไปห้าไม้ แพ้ไปหนึ่ง ครับ วินไป วินไปสาม แพ้ไปหนึ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ที่กำไรจริงๆก็คือสองไม้นี้ครับ แล้วก็เสมอนะ โอเค วันนี้ผมก็น่าจะ เพียงพอเท่านี้นะครับ ผมก็ หากมีประโยชน์นะครับ วิธีการเข้าของผมก็พยายามจะอธิบายทุกขั้นตอนว่าจะเข้าช็อตไหนจังหวะไหนนะครับ หากมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ Nomad Trader คนสั่งกราฟนะครับ มีแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ